เค้กเค้กสวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้ มากับ คอมตู้แช่นะครับตู้แช่เสียนะครับ ตู้แช่เสียตู้แช่เสียวันนี้ก็มากับ คอมเพรสเซอร์ Hitachi เอฟ เอช สองห้าห้าแปด วาย นะครับวันนี้นะครับวันนี้โดนอยู่กลางแดดแสงอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับ แต่จำเป็นนะครับ วันนี้อาคารเขาเล็กนะครับก็เป็น Hitachi เอฟ เอช สองห้าแปดแปดนะครับมาเทียบก็เหลือเป็น ตัวนี้นะครับ เอฟ แอล สองเก้า เอส หนึ่ง สี่ คิว แซด เอ นะครับเป็นของ Hitachi ตัวนี้นะครับก็คอมใช้เบอร์ เทียบนะไม่ใช่เบอร์เดิมเบอร์เทียบนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มาก็โอเคนะครับเปลี่ยนคอมก็มีบาร์โค้ดนะครับคอมใหม่มาก็มีบาร์โค้ดเรียบร้อยนะครับก็สามารถรู้ได้ว่า มีการเปลี่ยนจริงหรือเปล่านะครับ ก็บางคนก็ใช้สูตรใช้สูตรนะครับ ก็ให้รู้ว่าตอนนี้เขามีบาร์โค้ดแล้วนะครับ ใช้สูตรเยอะไม่ได้นะครับ ก็มากับคอมหนึ่งลูกนะครับอุปกรณ์ก็มีคอมหนึ่งลูกก็มาดูตัวนี้ก่อนนะครับตอนนี้กำลังเปลี่ยน ตอนนี้ สาวช่างกำลังเปลี่ยนพัดลมอยู่นะครับ ก็เปลี่ยนพัดลมไปด้วยเลยนะครับสำหรับการซ่อมคอม ตัวนี้เป็นตู้ แช่นมนะครับ ตู้แช่นม แบรนด์สยามอินเตอร์คูลนะครับ เอ่อโมเดล ยู ซี หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ซี สอง ดี นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ใน ร้านอาหารใหญ่ๆนะครับร้านใหญ่ๆนะครับ ร้านใหญ่ๆที่มีขายทั่วประเทศนะครับไม่ขอไม่ขอสงวนนามนะครับ จากที่ไหนนะครับก็ ทางร้านก็ได้เข้ามาตรวจซ่อมนะครับตรวจเช็คนะครับคอมพิวเตอร์เสียได้การล้างระบบนะครับ ก็ร่องรอยการล้างระบบนะครับ ก็ ต่อล้างระบบเดี๋ยวผมให้ดู ผ้าที่เอารองนะครับเมื่อกี้นะครับคอมน็อกดูน้ำมันก็ได้ครับน้ำมันดูน้ำมันนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนแต่ความรู้ชัดได้ชัดเจนครับ นะครับดูน้ำมันนะครับดำเห็นไหม ดำนะครับภาพอาจจะไม่ชัดเจนแต่ความรู้คุณได้ไปชัดเจนนะครับ แล้วก็ผมก็ทำการ ใส่ซ้อนวาล์วนะครับตัวนี้นะครับเข้าด้านไฮนะครับ อันนี้กลับมาออกออกทีนี้ตัวนี้มันเป็นของด้านโลนะครับตัวนี้ท่อท่อเข้า ท่อเข้าเราก็ต่อต่อสอนประมาณนี้นะครับ ต่อสอนประมาณนี้ ก็มาเปลี่ยนนะครับตอนนี้ถอดหมด ถอดหมดนะครับเนี่ยคอมออกมาแล้วนะครับ คือจะถ้าถ้าถ่ายตอนถอดอะไรหมดเลยก็ใช้เวลาเยอะก็เลย ขออนุญาตส่งวันนะครับแล้วก็ ตัวฝั่งพัดลมเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ ของเก่าก็ตัวนี้นะครับพัดลม ของเก่าตัวนี้นะครับ พัดลมนะครับ แดดส่องนะครับตอนกลางกลางแดดเลยครับนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอม ก็สั่งคอมมานะครับสั่งคอมมาแล้วก็มี ชุดของคอมพิวเตอร์มันจะมี เอ่อ มีพวกชุดรีเลย์นะ overload นะครับ ขายึดนะครับ แล้วก็น็อตนะครับแล้วก็ฝาครอบ ก็มี capacitor อยู่สองตัวนะครับอีกตัวอยู่ไหนเนี่ย วันนี้เหรอ สองสองมันมีชุด capacitor run แล้วก็สตาร์ทนะครับตัวนี้ capacitor start นะครับตัวนี้หกสิบไมโครนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น capacitor run นะครับสิบไมโคร นะครับแล้วก็เป็น dryer ตัวนึงนะครับ เป็น dryer ทั่วไปนะครับ dryer ทั่วไป ก็ตัวนึงประมาณร้อยได้เออไม่แพงนะ แล้วก็ cap tube นะครับ cap tube ก็เปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ล้างระบบ นะครับเราทำการล้างระบบ ล้างระบบแล้วก็ อ่าเดี๋ยวประกอบเข้าไปนะครับตอนนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ดูผ้าที่ล้างผ้าเมื่อกี้อยู่ไหนละผ้าผ้าที่ว่าเราเอามารองตอนล้างระบบ เอาในผ้านะครับดูผ้านะครับที่ว่าล้าง ล้างระบบ นะครับมันดำนะครับ นะครับเห็นไหม มันเป็นร่องรอยนะดำดำมากครับ แต่ตอนที่น้ำยาออกมานะครับผ้าที่รองเมื่อกี้นะครับเพื่อได้รู้ว่า มันจะสกปรกเยอะไหมก็ต้องใช้ผ้าขาวนะครับให้ดีนะครับ ใช้ผ้าขาวนะครับ ใช้ผ้าขาว ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็ประกอบคอมแล้วครับตอนนี้ถอดใส่วาล์วก็ไล่ระบบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวประกอบคอมนะครับ หรือประกอบคอมแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนทิวนะครับ ล้างกับ F ตัวนี้นะครับ เอฟ สิบเอ็ด ตอนแรก F กระพันไม่มีหมดแล้ว เอฟ สิบเอ็ด ตัวนี้คอมเสียตัวนี้ของใหม่ ประมาณนะครับ ขอให้เพื่อนดูดู ประมาณนี้ครับฝั่งนู้นกำลังเปลี่ยน มอเตอร์อยู่ครับ นะครับ สาวช่างกำลังเปลี่ยนมอเตอร์อยู่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ประกอบนะครับเปลี่ยน tube นะครับ เปลี่ยน tube เปลี่ยน dryer นะครับ แล้วก็ประกอบคอมเข้าไปแล้วก็ run นะครับ เอ่อ vac run เติมน้ำยานะครับ ก็ขออนุญาต ค่อยถ่ายกันนะครับเพราะธรรมดาก็ถ่ายกันอยู่บ่อยเลยนะเรื่อง ขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้มาให้ดูพอเบื้องต้นนะครับตัวนี้ สยามคอมพิวเตอร์นะครับไอสยาม ของสยามอินเตอร์คูนะครับตัวทีนะครับ กับสยามอินเตอร์คูกับตัวนี้เครื่อง เป็นตู้ table แช่นมครับ ตู้ table แช่นมนะครับก็ ประมาณนี้นะครับหน้างานนะครับ อาจจะไม่ชัดจะได้ความรู้นะครับผมนะครับ พอเวลาเปลี่ยนคอมก็ต้องเปลี่ยนทิวหนึ่งเปลี่ยนทิวนะครับ ก็มาสรุปกันเลย เวลาเปลี่ยนคอมหนึ่งต้องเปลี่ยนทิวนะครับเปลี่ยนทิว หรือว่าล้างระบบนะครับ ถ้าล้างระบบอ ของตู้แช่ก็ ถ้าไม่เปลี่ยนทิวก็คือล้างระบบก็ผ่านผ่านทิวก็ได้ถ้าเกิดน้ำน้ำออกเหมือนเยี่ยวก็โอเคสอง ไดเออร์เปลี่ยนคอมเปลี่ยนนะครับพัดลม ไม่เสียอาจจะต้องเสียก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่า อายุพัดลมมันจะถึงแล้วนะครับเราต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าพัดลมรอบไม่ดีเก่านะครับ พอพัดลมเสียคอมไปอีกนะครับก็เลยต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยนะครับผมไม่ต้องไป save อะไรพวกนี้นะครับก็มาจาก อาการวันนี้มาจากการตันนะตันของพวกรังผึ้งนะรังผึ้งตันนะครับ รังผึ้งชุดนี้ครับตันนะครับต้องทำความสะอาดเป่าทะลุด้านหลังนะครับ มัน ผมมีคลิป short อยู่ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิป short ก่อนนะครับตัวนี้คือตันนะครับแล้วก็คอมพังเลยนะครับ ก็มาจากตรงนี้ส่วนนี้ส่วนซ่อมบำรุงของคนทั่วคนทั่วไปที่มีตู้แช่ก็ คุณจำเป็นต้องล้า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 งคอยคอยร้อนนะครับ คอยเย็นไม่เท่าไหร่คอยร้อนแล้วกันมันดูพัดลมนะครับ ดูว่าพัดลมมันทำงานปกติไหมนะครับ นะครับคัดพัดลมหนึ่งพัดลมนะครับทำงานปกติไหมพัดลมคอยร้อนตัวนี้นะครับ ทำงานปกติไหมนะครับตัวนี้นะครับ คอยร้อนตัวนี้นะครับ ทำงานปกติไหมนะครับแล้วก็พัดลมคอยเย็นด้านในทำงานปกติไหมนะครับ ถ้าพัดลมดีนะครับ คอยดีนะครับ คอยไม่ตกผมกล้าพูดเลยว่ามันไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เพราะก็ทำเผื่อมาแล้วจริงๆเลยนะครับการทำการผลิตตรงนี้นะครับแต่ว่ามันมาจาก มันตันนะครับมันหายใจไม่ออกนะครับผมมันส่วนมากนะครับที่เสียนะครับ ก็สรุปกันแค่นี้นะครับวันนี้นะครับ ก็รวบรัดให้เพื่อนๆเข้าใจ ในเนื้อความนะครับผมแล้วก็เป็นประโยชน์กับ ช่างทุกท่านและก็เป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานของเครื่องเย็นด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผมกับนายช่างซ่อมได้นะครับผมสวัสดีครับผม อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อดูคลิปต่อๆไปนะครับผมครับมีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์นะครับขอบคุณครับ